สวัสดีค่ะวันนี้ชวนชิมชวนซื้อนะคะแล้วก็ไปไปแวะซื้อเป็ดพะโล้มานะคะที่เห็นเห็นนี่นะคะประมาณ อันนี้ครึ่งตัวนะคะ เป็ดพะโล้นะคะอันนี้น้ำพะโล้นะคะซื้อซื้อมานะคะ วันนี้เราก็ไปชวนชิมชวนซื้อไปจ่ายดูซิข้างนอกมันมีอะไรนี่ค่ะน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแกะนะคะเราจะใส่หม้อนี้นะคะใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อนี้ไปเลยนะคะเป็นเป็ดนะคะเป็ดใส่หม้อไปเลยนะคะมันก็จะมีทั้งน่องนะคะ นี่นะคะ น่องนะคะ เราก็ใส่หม้อไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เขาร้อนๆนะ นี่นะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งตัวนะคะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งตัวครึ่งตัวนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะหาที่ตักมานะ นี่ค่ะเราก็จะใส่น้ำนี่นี่ไปนะคะน้ำนี่ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย ร้อนมากทำยังไงนะคะมันหนังยางก็ผูกไว้แน่นเลยนะคะ หนังยางผูกแน่นเลยทำยังไงดีล่ะ อ่านี่เราก็วันนี้เราก็ชอบไปแวะซื้อ นู่นซื้อนี่เราก็จะมาแนะนำให้ชมนะคะ ว่า ร้านไหนทำอะไรอาหารอะไรอร่อยมากนะคะอันนี้ใช้กรรไกรตัดนะคะเพราะว่า มันแน่นค่ะมันผูกอะไรไม่ได้เลยน้ำพะโล้ก็ร้อนจังเลยนี่ค่ะล่วงไปแล้วนะคะเราก็เอาออกไม่มีปัญหานะคะเราก็เทน้ำพะโล้นี้นะคะ โอ้โหกระเด็นไหมคะโอ้โหร้อนค่ะที่เห็นว่ากระเด็นนี่มันร้อนนะ นี่นี่ อ๋อนี่ก็นี่นะคะ พะโล้ครึ่งตัวนะคะ นี่นะคะที่เห็นเห็นนะ เราก็จะมีน้ำจิ้มนะคะลองลองเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะคะว่าเขาจะรสชาติเป็นยังไงหรือว่ารสชาติ อร่อยแค่ไหนนะคะก็มาชิมกันได้เลยนะจ๊ะมาชิมกันได้เลยจ้ะนี่นะคะเราจะน้ำจิ้มใส่ถ้วยนี้นะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหม้อเลยนะ ทั้งหม้อวันนี้เราก็ไม่ได้ทำเราก็ไปไปหาซื้อมาว่าที่ไหนที่เขาจะมีเอ่ออร่อยมันหนังยางก็จะผูกแน่นนะคะเดี๋ยวขอกัดแกะหนังยางก่อนนะคะ แกะหนังยางก่อนนะคะหรือว่าเราจะตัดไปเลยดีนะคะง่ายดีค่ะง่ายดี นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้เห็นนะคะ นี่เราจะเทน้ำจิ้มแล้วนะคะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีกระเทียมนะคะ นี่นะคะ นี่เลยจ้ะ น้ำจิ้มนะคะ รสแซ่บหนอ นี่เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งเลยนะคะนี่น้ำจิ้มนะคะที่มาเป็นถุงนะคะ ที่เราเห็นเห็นนะคะนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็ดไม่ใช่น้ำจิ้มไก่นะคะพูดผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่น่าแซ่บๆอร่อยนะคะ เป็ดพะโล้นะคะเป็ดพะโล้ไปซื้อ เราจะไปแต่ละร้านนะคะบางครั้งเราก็ขอถ่ายรูปนะคะร้านอาหารนี้ทำอาหารอร่อยเขาก็ให้เราถ่ายนะคะเราก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ว่ามีอะไรอร่อยแล้วเราก็ ซื้อเขามาด้วยนะคะซื้อของกินเขานะคะเป็นร้านนะคะ นี่นะคะก็มาชมเล็กๆน้อยๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอด